เอาเงี้ย เอาคลิปเล่าเรื่อง ตอนทำที่วิทยาลัยแล้วกันโอเค ที่วิทยาลัยใช่ไหมคะ ทำประสบการณ์เนาะเล่าประสบการณ์ ที่วิทยาลัยทำตอนเช้า ประมาณ8 โมงถึง10 8 9 10 8 โมงถึง10 โมงโอเค เริ่มแรกก็ทำ2 ชั่วโมงก่อน ทำอะไรบ้าง ก็ เราทำอยู่แผนกไม่ใช่ยังอยู่แผนกเป็นแม่บ้านอยู่แผนก พวกไอทีอ่ะโอเค คือที่แบบว่าเขาจะมีแบบออฟฟิศก็ประมาณแบบ คือเข้าไปมันจะเหมือนแบบไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่เข้าไปแล้วกว้าง ก็จะเป็นออฟฟิศประมาณ เกือบ1 กิโลมั้ง น่าจะเป็น1 กิโลหรือเปล่าเดี๋ยวไม่1 กิโลประมาณ 400-500 เมตรหรอ ก็ไกลอยู่นะมันกว้างอยู่นะ แล้วก็เป็นซอกซอยเข้าไป แบบสำหรับพวกผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยก็มีเข้าไปอีกแล้วก็มี เข้าไปอีกทาง เลี้ยวขวาก็จะมีเข้าไปอีกเป็นห้องแยกๆย่อยๆไปอีกประมาณ 4-5 ห้องโอเค เราก็ทำตรงนั้น แล้วก็งานมีอะไรบ้างก็ ดูดฝุ่นพวก อะไรอะ บันได ทำออฟฟิศก็คือแบบปัดฝุ่นอะไรเงี้ยให้เขาอะไรเงี้ย พวก iPad พวก โน้ตบุ๊กอะไรก็มีเยอะเขาก็วางไว้เกลื่อนแหละเพื่อนๆหลายโต๊ะไงมันหลายโต๊ะ ก็ทำแค่ปัดฝุ่นอะไรเงี้ยให้เขาอ่ะของอะไรก็มีเราก็ไม่ได้ไปแตะอะไรของเขาละ ที่วิไล แล้วทีนี้ พอตอน บ่ายๆอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็ทำห้องให้กับพวก ผู้บริหารพวกผู้จัดการน่าจะเป็นผู้บริหารนะ ทำห้องพักอ่ะให้กับพวกผู้บริหาร ที่วิทยาลัยนี่แหละ วิทยาลัยแพทย์เนี่ย ก็ทำห้องให้เขาก็ดีงานก็ดีแต่ว่า ช่วงเช้าใช่ไหม ช่วงเช้าเดี๋ยวเราควบคู่ไปเลยแล้วกัน ก็มีดูดฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็บางทีก็เช็ดตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย ดูเครื่องกาแฟเขาอะไรเงี้ย ก็เอาเครื่องกาแฟเขาไปทิ้ง แบบที่แบบมันไม่ใช้แล้วเอาไปทิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็ กดเครื่องล้างจานอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องทำห้องส้วมโอเคไม่ทำห้องส้วมก็ทำแต่ออฟฟิศบ้างไง คือว่าไปทำแทน หัวหน้างานเขาน่ะสปบไปทำแทน supervisor โอเค ก็จะประมาณอย่างเงี้ย ก็มีเอาขยะไปทิ้งขยะก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ มันจะมีขยะใต้โต๊ะออฟฟิศเอาขยะไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเช็ดกระจกให้ใสให้เงา แล้วก็ สูดฝุ่น ไม่มีถู รู้สึกจะมีถูแค่ บันไดมั้ง ประมาณนั้น แต่ก็ในนั้นก็ยังมีคนทำหลายคนมากแบบ เขาแบบแชร์งานกันอ่ะ แต่ทำทุกวันนะแต่มี แม่บ้านมีประมาณ 5-6 คน แต่นี่ไปทำแทนหัวหน้างานเขาแบบไปทำแทน supervisor โอเคตอนที่วิจัยที่ เขาเรียก RCA ก็ดีนะ แล้วก็ ทำไมถึงออกจากเดี๋ยวก็ตอนบ่าย ทีนี้เขาก็ให้งานเราเพิ่มตอนบ่ายไปให้ไปทำที่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์อีกที่หนึ่ง ก็จะมีป้าสองคน ก็คือเป็น supervisor เราอีกที่หนึ่งนะ ที่วิไลก็สปวอีกคนหนึ่ง ที่นู่นก็ที่อพาร์ตเมนต์ก็สปวอีกคนหนึ่งโอเค อพาร์ตเมนต์6ชั้นตอนบ่ายโอเค ก็ทำคนเดียวหมดแต่ว่าก็ไม่ได้ทำทุกวันก็มีประมาณห้องครัวมีประมาณ3ห้องครัว ก็แบ่งกันแบ่งทำว่า อาทิตย์นี้ทำ2ห้องนี้อาทิตย์ต่อไปทำ2ห้องอะไรเงี้ยเดี๋ยว ห้องครัวน่าจะทำทุกวันนะ ถ้าจำไม่ผิด ห้องครัวน่าจะ ทำวันเว้นวันประมาณนี้แหละแต่ว่าก็ทำครัวประมาณ ขัดเตาขัดอะไร ในตู้อะไร มีขัดเตามี ข้างในเตาอบเอาออกมาขัดอะไรเงี้ยก็งานทั่วไปเหมือนงานปัจจุบัน แล้วก็คนขยันน่ะจะอยู่รอดโอเคนี่คือขยันไงโอเคเอ้ยฝนตก แล้วก็ มีเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรถูห้องครัว อันนี้งานตอนบ่าย ประมาณ2 หรือ 3 ชั่วโมง ตอนบ่าย จะทำประมาณ4 ชั่วโมงต่อวัน ก็ไปทำ นี่คืองานเก่าค่ะ แต่ที่อพาร์ตเมนต์ทำคนเดียวหมดเลย6 ชั้น 6 ชั้นก็แค่ ขึ้นลงลิฟต์ขึ้นไปเก็บ ไปเช็คดูว่ามีขยะมีอะไรไหมมีควันก้นบุหรี่ไหม ก็เอาใส่ถังขยะให้เขา เก็บให้เขาแล้วก็ บางทีเขามีปาร์ตี้อะไรชั้นดาดฟ้าก็ไปเก็บให้เขาอะไรเงี้ย แล้วก็ มีขัดลิฟต์ทำความสะอาดลิฟต์อะไรเงี้ย ประมาณนั้น เดี๋ยวก่อน เพื่อนหาที่หลบฝน ก็หลบฝนเนาะ ก็6ชั้นทำคนเดียวโอ้ยรู้สึกจะถ่ายยากฝนตก ไปหลบฝนก่อน ตรงนี้ไม่เปียกดูดิตรงนี้ไม่เปียกเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูฮะไม่เปียกเลยเพราะว่ามันมีกำบังโอเคตรงนี้ก็คือป่าตรงนี้ จะบอกว่าก็แบบ คือ6ชั้นเนาะก็ทำอ่ะเอาแบบไม่ต้องขาตั้งกล้องเลยจะได้ยินเสียงหน่อยนะเพราะว่าเด็กๆเขากำลังเดินไปที่ในยิมนี่โอเค จะบอกว่า ก็ทำคนเดียวหมดเลย6ชั้นโอเคก็มีแบบ ก็แคบแต่ไม่ได้ทำในห้องนะหมายถึงว่าถ้าคน อยู่ก็ไม่ได้ทำในห้องที่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมก่อนที่จะมาทำงานแม่บ้านนี่ อ่ะฮะ ก็ทำเฉพาะข้างนอกพวกทางเดินอะไรอย่างนี้แล้วก็ทาง ตรงหน้าลิฟต์อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็พื้นที่ใหญ่อยู่นะก็แต่ว่าทำคนเดียว6ชั้นเนาะพอเสร็จปุ๊บ ก็แบบว่า ก็ทำคือทำคนเดียวอะ คือแต่ว่าก็ไม่จะไม่ได้ถูเป็นบางครั้งแต่ว่าดูดฝุ่นอะทุกวันโอเคต้องทำดูดฝุ่นทุกวัน ก็6ชั้นก็คิดดูเอาแล้วกันแต่ว่าคือมันมี2ตึกก็มีเรากับแม่ป้าอีกคนนึงแต่ว่า คนที่ทำมี3คนก็มีหัวหน้างานด้วยไงสปบโอเคแต่เขาก็ไม่ได้ค่อยทำเท่าไหร่เขาทำเฉพาะที่แบบว่า ห้องไหนที่แบบย้ายออกไปมันก็เหมือนโรงแรมอ่ะมันหลายหลายห้องมาก ห้องไหนที่แบบว่าย้ายออกไปหรือจะย้ายเข้ามาอย่างนี้ก็จะทำ3คนด้วยกันโอเคอือฮึ ทีนี้ก็รู้อยู่ก็มีฉันน่ะสาวคนเดียวใช่ไหมก็มี2คนนั้นเขาก็แบบก็แก่แล้วเขาแก่แล้วโอเคคือนี่ก็สาวคนเดียวทีนี้ก็แบบ ทำไปได้อยู่พักหนึ่งงานที่วิลัยรู้สึกจะป่วยก็แบบ คือเหนื่อยอ่ะแบบเหมือน มันไม่ใช่เหมือนงานหนักหรอกแต่มันเหมือนแบบเราทำที่แบบว่าไม่มี อากาศถ่ายเทน่ะที่แบบต้องทำแบบในมุมในอะไรเงี้ย ใช่ไหมทีนี้ก็เริ่มแบบไม่สบายไงทีนี้ก็แบบ มีรู้สึกจะแบบว่า เวียนหัวหรืออะไรเนี่ยทีนี้ก็เลยแบบ คือไม่ได้ไปไม่ได้ ก็เลยแบบไปแล้วก็ป่วยก็เลยขอเขากลับมาทีนี้เขาก็แบบว่าแบบไม่พอใจเขาคิดว่าเราอู้แต่เราไม่ได้อู้หรอกแต่ก็ไปแบบ ถึงจะไปตรงเวลายังไงกูก็ไปสายอะไรเงี้ย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเฮ้ย ฝนตกแรงมาก ประมาณเนี้ย